นี้นะครับช่วยกันร้องนะครับ โอ้โหมองไม่ชัดเลย แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เด็กชายเฟรมนะครับจาก F8 ครับผม สำหรับเพลงต่อไปนะครับก็เป็นเพลงของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ เมื่อวานมีพี่แก้วซาซ่ามาด้วยนะครับ <laughs> แต่อยากจะเชิญอีกรอบแต่โอเค ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะเมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ ระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถเธอง่วงก็จอดไว้นอนมีแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ทางนี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันกับคอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน อีกไม่นานนะไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วระวังดีๆเวลาเคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันกับคอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดไม่ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน Hey ถ่ายรูปครับถ่ายรูป ท่อนโซโล่ว่าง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  Oh na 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 พร้อมกันครับผมทุกคนดังๆคิดถึงฉันไหมคนดีคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดไม่ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆถึงกัน สุดท้ายสุดท้าย พูดไม่ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ขอบคุณมากครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะครับ มีแข่งบอลกันด้วยนะครับ ลงทีมไหนไปบ้างครับ อ๋อไม่ได้ไม่ได้อันนี้พนันไม่ได้นะครับก็ผมก็สเต็ป2แล้วตอนนี้ อ้าวไม่เคยแข่งบอล <laughs> ผมก็ไม่เคยครับผม ก็ศึกษามาจากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่าไปเล่นเลยนะครับการพนันไม่ดีครับผมดูเอาสนุกดีกว่าครับผมเป็นกีฬาครับผม ผมขอ เช็คเสียงแมนยูหน่อยครับ มีใครแมนยูบ้างครับผม โอเคแมนยูทีมเดียว <laughs> สำหรับเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงสุดท้ายแล้วครับผมอยากให้ทุกคนร้องช่วยกันดังๆครับผมเพลงนี้ ถูกต้องครับผมชื่อเพลงว่าณจุดนี้ครับผมศิลปิน เจ้าของเพลงก็ยืนอยู่บนนี้แล้วครับหล่อมากไม่ใช่ไปเลยครับพี่